อร่อยไหมครับ ต้องเท้ามือด้วย อะไรอะไร หนูต้องการอะไรคะ แล้วจะมาจะกินแล้วจะคาบออกมาทำอะไรอะคะเนี่ย ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเข้าไปกินในบ้านเร็ว แง่ กินในบ้านได้แล้ว กินในบ้าน ไปกินในบ้าน เร็วเร็วเร็วไปกินในบ้านเร็วเร็ว กินในบ้านเร็วกินในบ้าน บ๊ายบายก่อนเร็วก๋วยจี๊บ๊ายบายก่อน นี่ เป๋าฮื้อกินอะไรอร่อยไหมครับเป๋าฮื้อ ไหนเป๋าฮื้อโชว์สิ เป๋าฮื้อกินอะไรอร่อยโชว์สิ โชว์กันสิ หนูกินอะไรครับ หนูก็กินเหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วซาลาเปาหนูอยู่ไหนอะหนูทิ้งหรือยังอะซาลาเปา ฮะ หนูทิ้งซาลาเปายัง กินอีกไหมลูก จะกินซาลาเปาอีกไหมครับ เป๋อ กินเปาอีกไหม กินเปา กินเปาเหรอ เปากินยังอ่ะ แล้วเปาทิ้งไปไหนอ่ะ ไม่กินเหรอ เอ๊ะ ทิ้งเปาแล้วเหรอ <laughs> เจี๊ย จี๊กินเปาอะไรมา โอ้ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอ้ ยังไม่หมดนี่ อ่ะ ให้เท้ามืออ่ะ โอ้โห เท่มาก กินเท่มากอ่ะ กินอย่างเท่อะ บ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ จิ้ว จิ้ว